เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวเช้าประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เรื่องแรกนะเป็นเรื่องที่ผมต้องขออนุญาตแจ้งกันก่อนเลยนะ ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเมื่อวานนะครับ ผมกลับมาทำข่าววันแรกเนี่ยก็มีการรายงานรายละเอียดเกี่ยวกับตัวข่าวผิดนะ นั่นก็คือวันวางจำหน่ายของ God of War Ragnarok ที่ผมพูดไปในวิดีโอเนี่ยบอกว่าเป็นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน แต่จริงๆแล้วมันคือวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ ขอย้ำอีกครั้ง วันวางจำหน่ายของ God of War Ragnarok จริงๆ มันคือ เก้า พฤศจิกายนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้นะ เพราะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ขอเน้นย้ำกันอีกทีครับ สำหรับประเด็นข่าวแรกของวันนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีใครเคยเห็นฉากการต่อสู้ของการ์ตูนเต่านินจายุคใหม่หรือเปล่านะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด มันจะเป็นฉากต่อสู้ของเต่านินจาเวอร์ชัน Nickelodeon นะครับ ซึ่งมันจะชอบถูกตัดมาเป็นคลิปสั้นๆ แค่ประมาณ สองถึงสาม นาที แต่ว่ามีฉากต่อสู้ที่สุดยอดมากนะ เหมือนดูการ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่นเลยนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย Netflix ประกาศว่าจะมีการทำหนังใหญ่มาฉายนะ จากการ์ตูนเวอร์ชันนี้ครับ ในชื่อ Rise of the Teenage Mutant Ninja Turtle The Movie ซึ่งจะฉายบนแพลตฟอร์ม Subscription ดูหนังยอดนิยมนี้ในวันที่ ห้า สิงหาคมครับ ผมคิดว่ามันน่าสนุกดีแล้วก็สำหรับแฟนๆเต่านินจาเนี่ย เมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งจะมีเกมภาคใหม่วางจำหน่ายในชื่อ Teenage Mutant Ninja Turtle Shredder Revenge นะครับ เป็นเกม Action Brawler ที่สนุกมากๆ ผมเคยไลฟ์สดในช่องนี้ไปแล้วด้วยนะ ลองตามหาคลิปมาดูกันได้ ใครชอบเกมแนวนี้หรือคิดถึงเต่านินจาก็หามาเล่นดูแล้วก็อย่าลืมรอดูภาคหนังใหญ่บน Netflix ด้วยนะครับ ยังไม่จบกับ Netflix นะครับ เพราะว่ามีของแถมเล็กน้อย วันนี้นะ วันที่รายการข่าวเช้าเทปนี้ออกอากาศคือ สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ย จะมีหนังใหญ่ของ Resident Evil Welcome to the Raccoon City และซีรีส์ Resident Evil ฉบับ Netflix มาให้ทุกคนได้รับชมกันบน Netflix นะครับ เวอร์ชันหนังใหญ่ภาคล่าสุดเนี่ยฉายโรงไปเมื่อก็ไม่ได้นานมากนะ แต่ว่าคนบ่นเยอะมาก ส่วนซีรีส์ก็น่าจะแบกความคาดหวังเอาไว้พอตัว แต่จากที่เห็นตัวอย่างเนี่ย ก็ตอนนั้นก็มีกระแสเหมือนกันว่าทำไมมันดูแบบ แปลกประหลาดดูเหมือนไม่ไม่เหมือน Resident Evil ใดๆที่เราเคยดูกันมาก่อนเลยนะครับ ดูเหมือนจะไม่ได้อ้างอิงจากเกมด้วยอะไรทำนองนั้นนะ ใครเป็นแฟน Resident Evil จะลองให้โอกาสดูก็ได้นะครับ ประเด็นต่อมาครับ ถ้าใครยังจำกันได้นะครับ Capcom ได้เปิดตัวเกมยิงไดโนเสาร์ที่ใครๆคิดว่ามันจะเป็น Dino Crisis แต่ว่าสุดท้ายไม่ใช่นะ กลายเป็นเกมที่ชื่อว่า Exoprimal ขึ้นมา ซึ่งเป็นเกมที่จะให้เราได้ใส่ชุด Exosuit ซึ่งก็มีทั้งสาย Assault Tank แล้วก็ Support นะครับ ออกไปรบกับกองทัพไดโนเสาร์ครับ ในขณะเดียวกันก็ต้องสู้กับผู้เล่นทีมฝ่ายตรงข้ามไปด้วยฮะ ตัวเกมจะวางจำหน่ายในปีหน้า แต่ว่าช่วงเดือนนี้พวกเขาได้จัด Closed Network Test ขึ้นมาเป็นรอบๆ รอบละวัน วันละไม่กี่ชั่วโมงอะไรทำนองนั้นนะ โดยจะคัดเอา Content Creator ผู้โชคดี ซึ่งไปลงทะเบียนเอาไว้นะ ว่าอยากต้องการที่จะ ทดลองเกมนี้เนี่ยเพื่อให้ได้เล่นก่อนใคร ซึ่งผมก็ไปนั่งดู gameplay บางส่วนมานะ เพราะว่าหลังจากที่ content creator เขาเล่นกันนะมันก็เริ่มมี footage หลุดออกมาค่อนข้างจะมากนะ หลายช่องอัด footage มาเป็นชั่วโมงเหมือนกัน หลังจากดูจบแล้วเนี่ย รู้สึกว่าฟันธงยากครับ เพราะว่าเอาจริงๆ ความรู้สึกที่ผมเห็นเกมนี้เป็นครั้งแรกก็ค่อนข้างจะก้ำกึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างน่าสนุกกับหน้าเดิมๆไปหน่อยนะ คือใจนึงก็รู้สึกว่ามันน่าสนุกดีที่มีไดโนเสาร์เป็นร้อยตัวถาโถมใส่เรานะ แล้วก็ต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมกับ สมาชิกในทีมอีก สามสี่ คนเนี่ยเพื่อที่จะยันไดโนเสาร์เอาไว้ให้ได้นะ หรือว่าบุกฝ่าแบบกองทัพไดโนเสาร์ออกไป แต่มาลองคิดดูคือถ้าเปลี่ยนไดโนเสาร์เป็นซอมบี้เนี่ย เราจะว้าวไหมนะ คือมันดูเป็น setting ที่เราก็เคยเคยเห็นเคยเคยเจอกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Back four Blood นะครับ หรือว่าจะเป็น World War Z นะครับ ก็ให้ความรู้สึกที่คล้ายๆกันอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วฟังก์ชันมันค่อนข้างจะคล้ายกันมากระหว่างไดโนเสาร์กับซอมบี้นะครับ ไดโนเสาร์ก็จะมีพวกตัวธรรมดานะ เป็นเหมือน raptor นะ แล้วก็จะมีตัวพิเศษโผล่มาบ้าง เช่นไทรเซราทอปก็จะเป็นตัวแท้งอึดอึดถึกถึกพุ่งเข้าใส่เรา หรือไม่ก็จะมี T-Rex โผล่มาเป็นบอสตัวใหญ่ๆ คล้ายกับสู้มังกรใน Monster Hunter เลย แล้วไม่เพียงเท่านั้นนะ หลังจากผมไปดู footage บางช่วงนี้ก็เป็นการดัน payload นะทำภารกิจเป็น Objective ดัน payload แล้วดันไปดันมาสุดท้ายก็จะต้องไปยิงสู้กับฝ่ายตรงข้ามด้วย คือมันก็จะบอกว่าให้ความรู้สึกที่ว่าเออมันเปลี่ยน pacing ของเกม แล้วมันแปลกใหม่ดีก็ใช่แต่มันก็ดูจะเป็นอะไรที่เหมือนจะไม่เข้ากันหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็เลยอยากจะมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบ แล้วก็เชิญชวนว่าใครสะดวกก็ลองไปชมตัวอย่าง gameplay เหล่านี้ดูนะแล้วมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับว่ามีความรู้สึกกับเกมนี้อย่างไรครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเกมนี้ยังมีเวลาอีกค่อนข้างนานนะเพราะว่ากว่าจะวางขายก็ปีหน้ามีเวลาปรับปรุงระบบต่างๆอีกเยอะ หรือว่าใส่คอนเทนต์เข้าไปได้อีกก็มากนะ แล้วถ้า Capcom support เกมดีๆ เหมือนมอนฮันก็ไม่แน่ว่าเกมจะมีอนาคตที่ยาวไกลก็ได้ครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะ พวกเราน่าจะรู้จักทีมพัฒนาอย่าง Supermassive Game กันดีอยู่แล้วนะครับ พวกเขาเป็นทีมพัฒนาที่สร้างผลงานเกมแนวเลือกเส้นทางดำเนินเนื้อเรื่องกึ่งสยองขวัญเอาไว้มากมายตั้งแต่ Until Dawn The Dark Picture Anthology แล้วก็ล่าสุดที่ผมเล่นไปในช่องอย่าง The Quarry นะครับ ตอนนี้พวกเขาถูก Publisher ที่ชื่อว่า Nordic Game เข้าซื้อกิจการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย Nordic Game เนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของทีมพัฒนาชื่อดังอย่าง Avalanche Studio ทีมที่สร้าง Just Cause แล้วก็ Mad Max รวมไปถึงถือหุ้นบางส่วนใน Mercury Steam ซึ่งเป็นทีมสร้าง Metroid Dread อีกด้วยนะครับ ก็ต้องมาติดตามมันต่อไปว่าอนาคตของทีมนี้จะเป็นอย่างไรนะ เพราะปัจจุบันนี้Bandai Namco นี่มี contract กับทีมนี้เหมือนกับยาวเลยทีเดียวนะ ก็ทำ Dark Picture กันไปต่อเนื่องยาวนาน แล้วต่อไปจะเป็นอย่างไรจะเปลี่ยน Publisher หรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่านี่ก็มาติดตามกันดู ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเช้าประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้า ก่อนจากกันไปเมื่อวานผมลืมพูดประโยคนี้นะ อย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ